สวัสดีครับ สวัสดีท่านด้วยครับผม นี่นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่อู่ช่างเดย์ฝาครอบนะครับ นะ นี่นะฮะ ฝาครอบฝาครอบฝาครอบอะไรวะ ฝาครอบหม้อฝาครอบชามฝาครอบกระมัง อ่ะนี่มาดูครับ จะพามารู้จักว่าคือฝาครอบอะไร มั่นใจว่าหลายๆคนต้องเห็นแล้วว่า เอ่อผมเคยพูดถึงช่างเดย์หลายๆคลิปแล้วครับ อ่ะเรามาดูกันฝาครอบอะไรนี่ครับฝาครอบนี่ไง เนี่ยครับฝาครอบดุมเนี่ย ดุมล้อนะครับดุมล้อครอบล้อเนี่ยครับหรือว่าจะเป็น กอง เข้าไปไม่ได้ไอ้นั่นมันรออยู่ ทรงดุเลยนะ เนี่ยครับ เนี่ยครับช่างเดย์ ฝาครอบซิ่งครับ นี่ไงหรือว่าจะเป็นล้อหน้านะ อันนี้ก็คือเป็นฝาครอบล้อหน้าสิบน็อตนะครับ อันนี้เป็นตัวสิบน็อต สิบน็อตหกน็อตมีหมดเลยที่นี่นะ ก็ปกติเคยเห็นแต่หน้าเฟซนะครับ ก็ก็เพิ่งเคยมาอู่ครั้งแรกก็วันนี้แหละครับ นี่ครับเลท เลทสามศูนย์สี่ครับที่เขาจะทำเนี่ยแต่เลทแท้สามสามศูนย์สี่ ของดีเลยเนี่ย สนิมไม่ต้องแบบ ไม่ต้องมาเยี่ยมนะ นี่ครับช่างทำงานอยู่ พอดีมาของครับ มาธุระนิดหน่อย ก็ถ้าเกิดว่า location นะครับเผื่อใคร อยู่แถวเนลาลีเนี่ย ถ้าใครจะมาซื้อของมาอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวผมจะ แปะ location ไว้ตรงใต้คำอธิบายใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวรอช่างเขาเสร็จก่อน เดี๋ยวถามราคาให้ครับว่า ครอบล้อครอบดุมเนี่ยมันคู่ละเท่าไหร่ นู่นอันนั้นก็ รอ รอส่งไปที่อู่นะครับไปที่อู่ช่างยุทธ ครอบกอง ครอบฝากกองกาด แต่นั้นก็ท่าทางก็ อาฆาตน่าดูเลยนะ เราถ้าเกิดโซ่หลุดวันนี้น่าจะไม่เหลือ ทำเองทุกอย่างครับที่นี่ครับ มันเป็นเลท นี่ อีซูซุ ที เอฟ อาร์ ที เอฟ อาร์ นะคันนี้นะ โอ้โห อย่าง ไม่เห็นห้องเครื่องเลย ภายนอกก็ โอ้โหทำเต็มที่เลย นี่ครับภายนอก ดีเป็นไงก็หลัง X bar นี่เป็นเลทอะไรเนี่ย โอ้มาทำอะไรเนี่ยอันนี้ นี่เหมือนเขาทำเพิ่งทำใหม่เลยเพิ่ง เพิ่งทำอู่ใหม่เลย เนี่ยผมเพิ่งเอามามาวันแรกวันนี้แหละครับ ไม่เคยมาที่นี่ก่อน ล้อเวล เมืองไทยดีเซล โอ้โห น่าจะแรงนี่เนี่ย เครื่องอะไรเครื่องไดเรกปะ เออใช่ใช่ใช่เป็นเครื่องไดเรกนะครับ หน้าปิดมองไม่เห็น เครื่องไดเรก ปั๊มสายนะครับ อ่า
ตอนนี้มีดาวตัวใหม่เหลี่ยมสูงกว่าเดิมตัวนั้น
อันนี้ อ๋ออันนี้เหลี่ยมต่ำกว่า ชุดละสองพันอันฝาละสองพันนะครับเนี่ย ราคาเท่ากันไหมครับสิบต่อแปดน็อต
อ่าสิบน็อตสองพันสองร้อยห้าสิบ
อืมเพิ่ม
แปดน็อตสองพันครับ
เพิ่มมาสองร้อยสิบ แล้วล้อหน้าครับ
ครับ
ล้อหน้าครับ
เท่ากันครับ
เท่ากัน สองพันนะครับ สองพันสองข้างสี่พัน ฝาหน้าก็
อันนี้เป็นของเอสหาดใหญ่เอามาซ่อมคันสีส้ม
อ๋อของพีเอส
ของน้องโบ๊ท
อ๋อกี้เห็นล้างอยู่หน้านู่น
เอา
แหกมานะ ร่องรอยแหก โดนอะไรมาแหกครับเนี่ย
ครับ
โดนอะไรมาครับ
เป็นตัวนี้ใส่คู่กับล้อปีเนียมมันจะไม่ค่อยทน
อ๋อ
เพราะว่าล้อปีเนียมอ่ะแต่ละครั้งที่เราถอดถอดถอดน็อตออกมา
ครับ
แล้วใส่เข้าไปอ่ะล้อปีเนียมจะมีการขยายโตขึ้นโตขึ้นตลอด
อ๋อ
รุ่นนี้จะไปทนต่อเมื่ออยู่กับล้อธรรมดาเป็นกระทะเหล็กกระทะชุบธรรมดา แต่ถ้าอยู่กับกระทะปีเนียมมันก็ต้องยอมรับสภาพมันเพราะว่ามัน มัน แต่ละครั้งที่อัดเข้าไปอ่ะ
ครับ
มันก็จะมีการขยายโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น
อืม
ของญี่ปุ่นก็ยังพังเลยครับ ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนน็อตเป็นสแกนเนียนะ เพราะว่าพวกนี้มันจะเป็นการมันเหมือน paper มันจะชัยออกเรื่อยๆแต่ถ้าเป็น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 น็อตของของล้อปีเนียมจริงๆก็จะ
อ๋อ
เขาก็จะมีบ่า บ่ารับไว้
ครับ
ก็จะไม่เข้าไปอีกมันก็ใช้แหวนกดเข้าไป เหมือนของวิเตอร์ครับวิเตอร์จะไม่เป็นสภาพนี้ วิเตอร์จะจะทนมาก แต่ถ้าเป็นพวกแปดน็อตปีเนียมอ่ะแล้วไม่ได้เปลี่ยนน็อตอ่ะ
อ๋อ ครับ
ก็จะเป็นสภาพนี้ครับ
อ๋อถ้าสิบน็อตไม่ไม่ไม่มีปัญหาเลย
ไม่มีปัญหาเลยครับ
อืมมีปัญหาแค่แปดน็อต
ตัวนี้ตัวนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นน็อตสแกนเนียก็ไม่มีปัญหาเหมือนกัน
อืม
แต่ถ้าเป็นน็อตเดิมๆของกระทะเหล็กธรรมดาแล้วก็มาใส่ล้อปีเนียม
ครับ
แล้วก็ใช้น็อตเดิมขัน ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นี่ใช้งานมาประมาณปีหนึ่ง
แหก
สมควรแก่เวลาครับ
อันนี้คือเปลี่ยนใหม่หรือว่าซ่อมครับ
อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนเท้าให้ใหม่เลยครับ
อ๋อเปลี่ยนใหม่เลย อืม อ๋อใส่ของแกนเนีย ที่ของแกนเนียนี่ แค่ตัวเมียใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมตัวเมียอย่างเดียว
เปลี่ยนน็อตรุ่นอะไรก็ได้ที่มันมีบ่า ซึ่งซึ่งมันจะบังคับไม่ให้ไม่ให้น็อตเข้าไปอีกแล้ว
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นน็อตธรรมดามันจะบังคับไม่ได้ ยิ่งไปเจอบล็อกลมแรงๆด้วย
กระจาย
ยิ่ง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 ไปใหญ่เลยครับ
อืม อย่างนี้นี่เองครับ หกน็อตเหมือนกันไหมครับ
ครับ
หกน็อตเหมือนกันไหมหกน็อต
หกน็อตหกน็อตล้อหลังจะเป็นยึดกับหัวเพลา
อ๋อ
นี่ล้อหลังจะเป็นตัวนี้ จะมีอุปกรณ์ให้ ตัวนี้คืออุปกรณ์ชิ้นแรกใส่เข้าไป
ครับ
เจมเอาเจมเอาฝาฝาหลังลงมาหน่อย เจมเอาฝาหลังมา
อันนี้หกน็อตนะ จำลองครับ อ๋อนี่มีนี้เลย
ใช้ใช้อุปกรณ์ที่เราสร้างให้ครับใส่เข้าไปก่อน
อ๋อมันไม่ได้ยึดติดกับน็อตล้อเลย
ไม่ครับไม่ครับ
อืม
แล้วก็ใช้ใช้ฝาครอบของเราครอบเข้าไปเลยครับ แล้วก็ขันน็อตเข้าไปเลย
อย่างนี้นะครับ
ใส่แล้วก็จะไม่เห็นไม่เห็นน็อตเหมือนกันเพราะว่ายึดตรงข้างๆ
ครับ
ซึ่งซึ่งตัวตัวที่ทำแบบแปดน็อตก็มีแต่ว่า เราไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันมันซ่อมยาก
อืม
เวลาถอดแต่ละครั้งก็ต้องถอดน็อตล้อออกสามตัว
ออกไปน็อต
ทุกอย่างมันจะมีสองรุ่นหมดถ้าอันนู้นถ้าเขาต้องการใช้เป็น
ล้ม
spacer ยึดกับหัวเพลาผมก็มีให้
โอ้
แต่ถ้าใครต้องการแบบยึดกับน็อตล้อ ผมก็ทำให้
ก็มี ทำให้
อยู่อยู่อยู่ที่ลูกค้า
แต่มันก็แตกต่างกันเวลาดูดูแล
แต่เลททั้งหมดเป็นเป็นเกรด บี เอ ทั้งหมดเลยครับ
บี เอ
สามศูนย์สี่เกรด บี เอ หมดเลย ถ้าเป็นสามศูนย์สี่ธรรมดาเขาก็จะไม่ขัดมาให้
เยี่ยมเลย ครับ
ถ้าเป็น บี เอ เขาก็จะขัดมาให้เรียบร้อย
อืม
เงา มีสติกเกอร์แปะมาให้หมด
เราปิ้งนะกระจกเลย
เพราะตอนนี้ดาวเดียวเราก็เราก็เราก็ไม่ไม่ไม่ซื้อแล้วทำหมด
ทำเองนะ
ใช่ครับมันสูงกันนะ
อืม
ดาวซื้อกับดาวทำเองไม่เหมือนกัน อันอันอันนี้คือความแตกต่างซื้อกับทำเอง
อันนี้ซื้อ
อันอันอันนี้เราสร้างขึ้นมาเอง
ครับ
แล้วก็อันนี้เราทำอันนี้อันนี้ซื้อมา
อันนี้มันคมกว่าไหมพี่
ใช่ครับเป็นการตัดต่อครับตัวนี้เป็นงานปั๊ม
คม อืม
จะเหลี่ยมตัวนี้สูงกว่าเยอะ
มันมันสวยมากเลย คมแบบลายทรงลายเส้นชัดมาก อันนี้คือติดกับล้อใช่ไหม
ใช่ครับติดติดติดกับหัวเพลาหัวเพลาแบบนี้
อ่า
แล้วก็เบนซ์ใครสั่งเบนซ์ก็ทำให้
อืม
สั่งดาวเราก็ทำให้
มีฝาครอบแบบนี้ครับเดี๋ยว คันเขียว เปิดรูปแป๊บ ฝาครอบแบบนี้ก็ทำใช่ไหมครับ แบบอันเนี้ยเต็มเต็มล้อเนี่ย
อันนี้ผมคนทำไปเอง
อ๋อ
ตัวนี้ก็จะเป็นเป็นชุดนี้ น้องเกมน้องเกมเอาฝาใหญ่มาให้พี่เดย์หน่อยแล้วก็แล้วก็เท้ายึดมาด้วย
ฝาใหญ่
ฝาใหญ่ที่สี่ฝาลูก
อ๋อฝาใหญ่ฝาเล็ก
อันนี้หกน็อตกระทะสิบเก้า
ครับ
เอาฝาใหญ่มาให้หน่อย
แบบนี้สวยนะ
ตัวนี้ตัวนี้ผมทีแรกอะที่เราทำกันสมัยก่อนเราจะใช้ยึดน็อตเอา
ครับ
แต่คราวนี้ปัญหามันเกิดมันไม่กลม เราก็เลยต้องใช้ตัวนี้ทำเป็น spacer ขึ้นมาก่อน
มันไม่กลมยังไงครับ
คือมันวิ่งแล้วมัน
สะบัด
มัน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 ไม่กลมอ่ะ มัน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 ไม่ใช่ศูนย์กลางของมันอ่ะ
อ๋อใช่
แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันเหมือนน็อตอ่ะเข้าเข้าเข้าไปทำศูนย์กลางให้
ใช่พี่เคยเห็นอยู่มันแบบวึ้งวึ้งวึ้งขึ้นลงขึ้นลง
ใช่ครับแต่อันนี้ไม่ต้องกลัวเลยไม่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 มีทด
อืม
ตัวนั้นอ่ะที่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 น้องเกม สี่ตัวใหญ่ๆอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อย่างนี้มันดูเต็มครับมันสวย อ๋อนี่ไงฝาใหญ่ เออ
นี่ตัวนี้จะคู่กับตัวนี้
ครับ
เราใช้ตัวนี้ใส่เข้าไปก่อน
ครับ
แล้วก็เราก็ใช้ ใช้ฝาครอบตัวนี้ครอบตาม
ครับ ก็เป็นน็อตอยู่นอกนี้
แล้วก็ ล็อกน็อตเบอร์สิบสี่
ครับ
สี่ตัว
อืม
เวลาเราใส่ไปก็จะไม่เห็นน็อตน็อตมันก็จะอยู่ด้านข้าง
อันนี้ค่าเท่าไหร่ครับ
อันนี้ข้างละสองพันครับ
ค่าสองพันเท่ากัน
ครับ
สวย
เป็นของหกน็อตนะหกน็อตแต่กระทะสิบเก้า
สวย
ซึ่งพี่ยุทธเขาเอาตัวนี้ไปใส่ เอาตัวฝาเล็กที่เราเคยใส่อะไปใส่
ครับ
แต่พอใส่เข้าไปแล้วมันดู
ไม่สวย
มันดูเล็กอะครับมันมันดูเล็กกว่าล้อเยอะ
ใช่
เขาก็เลยให้ปรับมาเป็นตัวนี้
ขัดใจช่าง
แต่ตัวนี้สวย กลมเลยครับวิ่งกลม
ใช่ มันดูแบบเต็มดูแบบมันเข้ากับล้อใหญ่มาก
ครับมันดูเต็มครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ถ้าขอบขอบสิบเจ็ดถ้าจะเอาฝาใหญ่ผมก็ทำแบบนี้นะ
อืม ไม่ค่อย
ขอบสิบเจ็ดถ้าฝาใหญ่ก็ทำอย่างนี้เพียงแค่เราลดขนาดตรงนี้ลงมา ลด ลดขนาดของของ ของของของ spacer นี่ลงมาอีก
ครับอืม
มันมันมันก็จะใส่ได้เหมือนกัน ไม่กัดกระทะเมื่อก่อนทำกันกัดกระทะ ตัวนี้มันจะเข้าไปกัด
อ๋อมีการกระทะด้วยมันแบบสีสีกันอย่างนี้เหรอครับ
อะไรนะครับ
มันแบบมันสีกันกินเนื้ออย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้
บางทีเมื่อเมื่อก่อนเราทำกันเราทำเป็น adapter ขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ใช้น็อตกดน็อตกดช่วงนี้ อ่าเวลาเรากดแรงๆปุ๊บ
อืม ครับ
ตรงเนี้ยมันก็ไปขบกับกระทะ
ครับ
ทำให้กระทะเป็นรอย แต่ซึ่งตัวนี้ที่เราใส่เข้าไปมันเข้าไปไม่ได้มันโดนตัวนี้บังคับอยู่
อ๋อ
ซึ่งไม่ให้ตัวนี้บังคับไม่ให้มันลงไป
อืม
ใส่แล้วก็จบเลย
ดันไว้ อืม อ๋อ
ตัวนี้ขอบสิบเก้า พี่ยุทธสั่ง
ถ้าแปดน็อตนี่มีไหมครับแปดน็อตสิบเก้า
มีครับมี
มีอีกทำได้อีกสั่งได้
แปดน็อตที่ที่ผมจะทำก็ผมจะพยายามทำให้มันเต็มโหนกนะ
ครับ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนที่เราทำกัน มันจะไม่เต็มโหนกมันจะแค่หัวน็อต
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เราขยายให้มันเต็มโหนก
อืม
เพราะเรากล้าทำเพราะว่าเราเรามีตัวเนี้ย balance ศูนย์ให้
ครับ
เราไม่ต้องไปหาศูนย์เอง
อืม
เมื่อก่อนเราทำ spacer ขึ้นมาต้องต้องต้องไปคอยแบ่งว่าใส่ข้างนี้เท่านี้ข้างนี้เท่านี้แต่นี้ไม่ต้อง
ครับ
แต่นี้ใครใส่ก็ก็เหมือนกันหมด เพราะตัวนี้มันบังคับ
มี มีแบบไปแล้ว
ครับ
อืม เหมาะเลย
วิเตอร์ทำอย่างนี้เหมือนกัน
ฝาเต็มรู้สึกว่าไม่ค่อยจะมีใครใส่เท่าไหร่ แต่มันสวยใส่มันสวย
มันโดยมากโดยมากอู่เขาจะไม่แถมให้มาครับ
อืม
อู่เขาจะแถมเป็นรุ่นเล็ก
ใช่ดูเล็กเดียว
แต่ใครที่ใส่ฝาใหญ่ก็จะรู้จักเราก็จะมาใส่ที่เราไป
อืม วันชัยรับจากนี่ไปไหมครับวันชัย
วันชัยเอาของบ้านโป่งแต่ไม่ใช่ของผมครับ
อ๋อ
ของผมส่งอยู่สามอู่
ที่ไหนครับ
มีช่างยุทธ
ครับ
ช่างดอนแล้วก็ช่างโจ้
อ๋อทั้งโตด้วย
แล้วก็มีแพร่อู่หนึ่งเอกชัย
ตรงไหนครับ แพร่ครับ
ครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาเขาเขาอยู่ตรงไหนแต่ว่าเขาเขาเขาสั่งเราในเพจเนี่ย
อ๋อจังหวัดแพร่
ครับจังหวัดแพร่
โหไปไกลเลย
เขาเรียกอู่เอกชัยมั้ง
โอ้ แน่นอน แต่ฝาใหญ่มันสวยจริงๆนะฝาใหญ่ ฝาเล็กมันดูแบบเล็กไปครับ เอออันนี้
ถือไปถือมาฟิวไม่ไหนเลย
ถ้าเกิดว่าหกน็อตใส่นี่มันก็ประมาณนี้ได้ไหมครับหกน็อตร้อยสิบเจ็ด
ใช่ครับ
ประมาณนี้เนาะ
ผมน็อตต้องดูที่โหนก โหนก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 ผมจะอธิบายให้ฟัง
ครับ
โหนกโหนกตัวนี้
อ่านี่
เราเราตัวนี้เป็นเกณฑ์
ครับ
ก็พยายามให้มันใหญ่เข้ามาให้ให้เกือบเกือบติดเนี่ย
ครับ
แล้วมันจะสวย ซึ่งสมัยก่อนเราทำกันเราเอาแค่นี้
อ๋อ
เพราะเรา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 ใช้น็อตเนี่ยเป็นตัว balance ศูนย์กลาง
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เรามี spacer แล้วเราก็ทำออกมานี่เลย
อืม
จะเอาจะเอาเท่าไหร่ก็ได้ตรงนี้เราจะยื่นออกไปให้ แล้วก็ใช้ฝาครอบครอบ
ดูเต็ม ดูเต็มเลย
มันก็จะมันมันก็จะช่วยให้กลมขึ้น
อืม
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้แน่นอนความกลม แปดน็อตก็เหมือนกันแปดน็อตก็เอาตัวนี้เป็นเกณฑ์
ครับ
แต่ละรุ่นก็ไม่เท่ากัน
อืม
ส่วนนี้กระทะมันเยอะ
ใช่
หกน็อตสิบเจ็ดหกน็อตสิบเก้า
หกสิบเก้านี่เริ่มใส่กันมานานยังครับเนี่ย
นานแล้วครับ
นานแล้วเนาะ
ครับแล้วก็ประมาณประมาณดังๆเลยก็ประมาณสองปี
อ๋อสองปีแล้ว
เริ่มเริ่ม
ตั้งแต่กระแสสิบเก้าเริ่มมาประมาณ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็มาฮิตสุดก็
อ๋อ
ปีที่แล้ว ปีที่แล้วฮิตมาก แล้วก็แปดน็อต
ครับ
ฮิตมาก ตัวสิบล้อแคะแปลงมันแปดน็อตหมดแล้วครับ
ใช่ เนี่ยกระแสที่ว่าดังๆก็คือสิบล้อแคะแปลงกัน
ไอ้น้องเจนเอาเอาเอาปากเป็ดไหมพี่นะ
เบรกใหญ่
พี่พี่เอาไปทิ้งไหน พี่ไว้ไหนไม่รู้อ่ะอยู่แถวนี้แหละไม่รู้พี่ถือทิ้งไหนพี่
อ๋ออันนี้คุมพลาสติกเตรียมส่งแล้วเนี่ย
เดินงงแงงงแงง
มี spacer รองคือ เออนั่นมันกัด อ๋อพี่ที่มันกัดนี่คือตรงขอบใช่ไหมครับ
ไหนครับ
ที่มันกัดนี่คือตรงขอบข้างๆนี่ครับอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ ตัวถือนั่นเป็นตัวฝาครอบกอง
ใช่ อ๋อฝาครอบกอง
ใช่ครับ คู่คู่คู่กับตัวตัวนู้นตัวเสานู้น
อ่านู่น ถั่วตัวนี้ ชุดเท่าไหร่ครับ
ครอบกองสี่พันครับ
สี่พันบนล่าง อ่ะประมาณนี้ครับ กับผลิตภัณฑ์ อู่ช่างเดย์ครับ ชื่อเพจก็เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ตรงใต้คลิปนี้เลยนะครับ ลิงก์นะ แต่รูปผมก็เป็นแคปใส่รูปไป นี่นะครับ ก็แน่นอนว่า งานเขาก็สวยครับ ดาลีครับ ไม่ไกลไม่ไกลดาลีเองครับ ตรงนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าที่ไหนครับ
ไหนครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่าที่ไหนครับหมู่บ้าน
อ่าหมู่บ้านหนองกอกครับ
หนองกอก ทุ่งหลวงใช่ไหมครับ
ทุ่งหลวง
ทุ่งหลวง
ปากท่อ
ครับโอเค ประมาณนี้ครับใครอยู่ลาลีก็อยู่ใกล้ๆก็มาที่อู่ได้เลยนะ มาตาม จี พี เอส เลยครับผมก็เข้ามาตาม จี พี เอส นี่แหละ ก็ถึงเหมือนกันครับ ถึงเหมือนกัน ไม่หลงแน่นอน อ่ะเจอกันหน้านะครับสวัสดีครับ อันนี้ได้เบอร์โทรครับศูนย์หกสอง สองศูนย์ห้า แปดแปดสองศูนย์นะครับ ช่างเดย์ฝาครอบ งานสวยนะ ช่างเดย์เนี่ยงานสวยเลย โดยเฉพาะไอตัว ฝาครอบตัวใหญ่อะอันนั้นคือแบบสวยมากเอาตรง อ่ะประมาณนี้ครับไปแล้ว เจอคลิปหน้า